แบบนี้เป็นแบบพิงได้ด้วยนะ แล้วก็แบบกางตรงออกมานะครับ ก็จะ โอเคแบบกางตรงเผื่อจะไปนอน เล่นหรือทำกิจกรรมด้านบนนะครับก็สามารถทำได้เลย สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอีกครั้งครับผมพบกับช่องของ TatumRack นะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูรถ มีซูซูมิวเอ็กซ์ครับผม ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งตัวแร็คหลังคาหน้าเทบางนะครับขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะครับ แต่ทำเป็นแบบเปิด ปีกนกนะครับซ้ายขวาครับผมเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ แบบนี้เป็นแบบพิงได้ด้วยนะ แล้วก็แบบกางตรงออกมานะครับ ก็จะยกทีหนึ่ง โอเคแบบกางตรงนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ แล้วเพิ่มสเปซบนหลังคานะครับเผื่อจะไปนอน เล่นหรือทำกิจกรรมด้านบนนะครับก็สามารถทำได้เลย เปิดไปอย่างนี้ได้เลยครับ หรือยกสำหรับ พิงก็ได้นะนี่แบบนี้เลยครับ โอเคเก็บครับผมเก็บ เราใช้ตัวล็อกล็อกข้างบนนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้หมุนล็อกนะครับ โอเค เรียบร้อยผมแข็งแรงอ่านี่ลองความแข็งแรงให้ดูครับ แน่นหนาแน่นอนครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้าน TatumRack ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ